สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย มื้อนี้นวลพารวยก็มาที่อุดรมาบ้านปู่นาคค่ะ ได้ยินว่าปู่นาคมาถึงอุดรแล้ว ก็เลยมาตามต่อตัวเลขจากกุมารทองนำปู่เนาะค่ะ เขามานี่ก็มาพ้อเจ้ตู่ค่ะ เดี๋ยวไปถามแนวทางนำเจเจ้ตู่ก่อนสิพ้อปู่เนาะค่ะ
โอ้คือเสียงล่ำเสียงที่
สัมพ่อเพิ่นให้เลขเฮาแม่นเพิ่นอยู่ติดกองฉลาก
สวัสดีค่ะ เจ๊ตู่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
เจ๊
ะสวัสดี
ะสวัสดี
ตู่พา
ค่ะ
ค่ะเจ๊
รวยนะคะ
เจตูผ้า
ตู่พา
เดี๋ยว
รวย
รวย
มื้อนี้สิพาถามเจตูเพราะว่าเจตูเล่าลงไปกรุงเทพไปสมุทรปราการน้ำปูนาคเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ปทุมธานีบ่ค่ะ
จ้ะ
จ้า
สมุทรปราการหรือปทุมธานี
ไป
ปทุม
ครับ
ปทุม
ค่ะ
ปทุมเออปทุมค่ะ
จ้าไปปทุมนำปู่ค่ะ
ปทุมค่ะ
ปทุม
ไปบ้าน ไปอั่นบ้านนั่นกุมารทองเนาะจ้ะเนาะบ้านอาจารย์ บ้านอาจารย์พยัคฆ์
โอ้อาจารย์พยัคฆ์เนาะค่ะ
จ้าเพิ่นเป็นลูกศิษย์ลูกหาปู่คือกัน แต่เพิ่นก็เลี้ยงกุมารกุมารทองบ้านเพิ่นน่ะชื่อกุมารไอ้ชื่อกุมารนั่นนั่นชัดชัยที่ที่ให้เลขสิบเจ็ดนี่คือเพิ่นชื่อชัดชัยเพิ่นสิมีสอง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 กุมารผู้หนึ่งชื่อชาติชาย
อืม อืม
ชาติชายนี่สิเป็นผู้น้อง
ค่ะ
ชัดชัยนี่สิเป็นผู้พี่จ้าแต่ที่ให้สิบเจ็ดน่ะเป็นเป็นผู้พี่ชื่อชัดชัย
ค่ะ
อืม
จ้าบัดที่นี่
สิบเจ็ดนี่เพิ่นเพิ่นมาบอกผ่านปู่นาคบ่
จ้าเพิ่นมาบอกผ่านปู่นาคแต่ว่าผู้พ่อเพิ่นก็ฝันไว้แล้วเพิ่นเพิ่นพ่อน่ะฝันว่าไปบอกเป็นในความฝัน
อืม
แต่ว่าปู่นาคนี่เห็นกับตาคือเห็นอยู่แขน
จ้ะ
แต่ก็บ่ได้คุยกันว่าได้เลขตัวนั้นตัวนี้จั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
บัดนี้ปู่นาคเห็นเองจั่งซี้นะคือว่าได้ยินว่าเศรษฐกิจมันบ่ดีก็เลยอยากแต่เพิ่นให้มาเรื่อยๆแต่เพิ่นบ่เคยให้คนอื่นจักเที่ยเพิ่นจะให้แต่คนในครอบครัว
จ้ะ
ครับ
คันให้คนอื่นจั่งซี้คันให้คนอื่นจั่งซี้สิอั่นวับลงโลดสิวับไปแบบเคลื่อนไปตัวหนึ่งจั่งซี้นะบัดทีนี้จักเป็นจั่งใดจั่งค่อยบ่เคลื่อนบ่หยังให้ตรงเป๊ะว่าบัดใดแท้ไปเบิ่งเพิ่นละอยู่ติดกันกับอั่นกองสลาก
อืม ที่
อืม
จ้าเพิ่นอยู่ติดกันกับกองสลากเลยก็เลยว่าเอามีเลขอั่นสิบเจ็ดใบหนึ่งว่าสิไปขึ้นเงินอยู่อั่นไปเหยียบกองสลากลองเบิ่งนั่นดอกก็เลยไปอยู่ติด
พ่อบ่ ค่ะ
โอ้ว่ะ
เลยจ้า
อันนี้เจ๊ตู่สิเอิ้นออกเลขแม่นแตะวันไปเหยียบกองสลาก
เจ้ตูไปกองสลากมาแล้วตัวสันเนี่ย
เหยียบแม่น
ไปกองสลากมาแล้ว
เอาเอาอั่น เอาอั่นอาจารย์นั่นอั่นพยัคฆ์ให้หมู่ฟังก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ้าว
ที่ที่ที่พ่อเพิ่นฝันเด้ออันนี้คือพ่อเพิ่นฝัน
อืม
พ่อเพิ่นฝันสองโตจ้าเด้ออาจารย์พยัคฆ์เพิ่นฝันได้อั่นสี่ศูนย์แต่ว่าเพิ่นหั้งอั่น เพิ่นหั้งอั่นผู้ลูกน่ะบอกว่าอั่นลดแต้มหนึ่งเด้อพ่อว่าซั่นก็เลยลดลงมาใส่ตัวนี้
ค่ะ
นี่คือของอั่นผู้พ่อของกุมารจ้ะ
อืม
แต่ว่าบัดนี้มาเบิ่งของปู่นาค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของปู่นาคเดี๋ยวเราค่อยไปถามปู่ก็ได้บ่ค่ะ
โอ้จั่งไปถามปู่เนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้
เอาเอาอัน
อันนี้
เอา
นี้ก่อน
ค่ะ
นี่
เอานี่
เอออันนี้อันนี้ของอาจารย์พยัคฆ์เด้อจ้ะเด้อลูกลูกศิษย์ปู่นาคคือกันนั่นล่ะ
เอาของ อาจารย์พยัคฆ์ก่อน
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็เป็นพ่อของกุมารนี่จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เอาเบิ่งเอา
สี่ศูนย์สามเก้าสามศูนย์
สี่ศูนย์สามเก้าสามศูนย์นี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้ลดลงแต้มหนึ่งเด้อพ่อว่าซั่นว่า
แต่เพิ่นฝันได้ตรงๆนะคือตัวสี่ศูนย์บ่ค่ะ
แม่นโตตรงนี่คือสี่ศูนย์จ้ะ
ค่ะ
อ๋อเป็นเลขฝัน
คัน จ้ะนี่คือเป็นของ
ลูกเพิ่นนี่คือกุมารบ่ค่ะ
กุมาร
ว่าให้ลดแต้ม
ให้ลดแต้มหนึ่งเด้อพ่อว่าซั่นว่า
อ๋อก็เลยลดมาเป็นสามเก้า
อันนี้อั่นเจ๊ตู่ลดเองเดะนี่
สามเก้าสามศูนย์
กับสามศูนย์อ๋อเจตู่เลยตัดให้แม่นบ่ค่ะ
จ้า แม่นจ้าที่จริงแล้วเพิ่นบ่ได้ลดให้เพิ่นมีแต่บอกว่าสี่ศูนย์แล้วก็ลดลงแต้มหนึ่งเด้อพ่อว่าซั่นว่า
อ๋อ
บัดนี้เจ๊ตู่ก็เลยมาลดให้
ค่ะ
เอฟ ซี เจ๊ตู่เองตัวนี้
ค่ะ
คือว่าอั่นคันว่าลดลงแต้มหนึ่งหลักศูนย์นี่จักเราสิลดใส่หยังเนาะเราก็บ่กล้าลดเราก็ลดตั้งแต่ตัวหลักสี่นี่ซื่อๆลดแต่เลขสี่ก็
ค่ะ ค่ะ
ก็สิเท่านั้นตั่ว
และบัดนี้เจตู่ขอถามหนะคะ ว่าที่ไปที่ไปปทุมเนาะค่ะ
จ้า
เจตู่ไปนอนอยู่ไสค่ะนอนอยู่
นอนอยู่โรงแรม
บ่ค่ะ
จ้า
ฝันบ่ค่ะ
ฝันว่าเขาเจ้าพาไปซื้อบักแตงโม บ่แม่นเขาเจ้าดอกเด็กน้อย
ค่ะ
พาไปซื้อบักแตงโมพาผมไปซื้อบักโมแหน่ว่าซั้นว่า
อืม
เด็กน้อยผู้ชายบ่
เด็กน้อยผู้ชายประมาณอายุสิบสิบสองสิบสิบสองสิบเอ็ดสิบสองปีนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าอู้ไปจั่งใดแม่บ่รู้จักไสแม่หองก็มาแม่ไปไสไปซื้อจั่งใดเงินแม่ก็บ่มีเงินผมสิให้ดอกว่าซั้นว่าเพิ่นว่านะ
อืม
ค่ะ
ผมสิให้เงินดอกว่าซั้น
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้า คันสิไปซื้ออั่นอีหลีก็อั่นให้แม่อั่น อาบน้ำแต่งตัวก่อนเด้อเพิ่นก็เลยว่าอั่น ฟ้าวฟ้าวแหน่เด้อว่าซั้นเว้าแล้วอั่น สุภาพรเลยพลิกคิงก่อนก็เลยรู้เมื่อ
อ๋อ
หมดคืนเลยชวนไปซื้อบักแตงโมหมดคืนก็เลยบอกแม่บ่มีเงินเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิให้ดอกว่าซั้นหรือว่าเพิ่นสิให้เราอยู่หรอเว้าแล้วขนคิงลุก
อ๋อ
ค่ะ
แต่ความรู้สึกเจตู่คิดว่าเด็กน้อยที่ชวนไปนี่สิเป็นกุมารบ่ค่ะ
ไป มันหม้องไปอยู่นั่นถามว่าเป็นกุมารบ่ก็อาจมีส่วนเพราะว่า แต่ว่าหม้องไปอยู่นั่นโรงแรมหม้องไปอยู่นั่นมันบ่มีคนเลยเดะเป็นคือโรงแรมร้างนี่ล่ะ ผู้เจ้าของโรงแรมขึ้นไปย่างก้าวขึ้นไปปุ๊บยกมือไหว้ก่อน
อืม อืม
ซุมไทเราก็ขนคิงลุกยาบโลด
อ๋อ
ก็คิดว่าจะอาจจะจั่งใดล่ะคิดคันว่าเป็นกุมารนั่น น้องกุมารนี่ก็ก็อาจมีส่วนแต่คันว่า
ค่ะ
เป็นของรักษาอยู่โรงแรมก็อาจมีส่วนแต่ว่าคันว่ากุมารนี่ก็คือสิเป็น
ค่ะ
เพิ่นสีเพิ่นเป็นโตขาวขาวเนาะ
ค่ะ
ขาวขาวอวบอวบแต่ว่าคนที่มานี่เป็นคนผิวดำแดง เด็กน้อยผิวดำแดง
ค่ะ
คันว่าคันว่าเป็นของของอยู่อันนั้นอาจสิแม่น แต่ว่าคนที่ฝันได้เลขนะคนที่ฝันได้เลขนั่นเป็นนั่น เป็นเบิกทรัพย์นาคีกับเป็นบุญพาโชค
เพิ่นได้เลขตัวใดค่ะ
เพิ่นได้เลขอัน สี่สามสี่สองสามบ่ฮึเดี๋ยวขออนุญาตรับสายแทนปู่จะเข้ากันเด้อ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้าแป๊บหนึ่ง
ไทยเราบอกให้ไทยน้ำไง
อืม
ค่ะ
บัดนี้การ
เอ้าพี่น้องเขาทำ
เพิ่นก็
สวัสดีค่ะ
มาก็มีมีสุภาพรสุภาพรก็ฝันหรือแม่นฝันบ่บุ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ฝันแต่ว่าเป็นความจริงว่าซั่นมาจับขาสุภาพรยกปีน ปีนหน้าปีนหลังเพิ่นว่า
มาหยอกบ่
เพิ่นหยอกจ้าแล้วก็เบิกทรัพย์นาคีก็ฝันได้เลขนอนอยู่หม้องเดียวกันน่ะเบิกทรัพย์นาคีฝันได้สิบสอง แต่ว่าอั่นบุญพาโชคนั่นได้อั่น สี่ สี่สองสามแล้วบัดนี้ก็
พักไว้ก่อนเจตูไป
จ้าไปไป
ปูปูปูเร่งแล้ว
ไปไปหาปู่ก่อนปู่แล้วสิไปหับเด็กน้อยจ้าไปไป
เอาจักหน่อยค่อยมาถามเจตูเด้อพี่น้องครับ
จ้าจ้าไปหา
เอาว่าข้างในอ่านไล่เสื้ออยู่
ไป
แม่นเห็นบ่
ไปอ่านหัน
ดีบ่เอาแล้วไป
ค่ะ ค่ะเจ๊ตู่ก็อยากถามตอนเดินทางน่ะค่ะเวลาตอนเดินทางน่ะมีอิหยังที่แปลกๆบ่ค่ะ
โอ้ตอนเดินทางบ่ กะ กะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะจ้าเนาะ จะเป็นรถตู้คันของปู่กับทีมงานขี่ไปจะไปเฉี่ยวกันกับรถสิบล้อ ข้างทางเกตู่นั่งนี่ล่ะ ดังชวกเลยนึกว่าแม่นจั่งใดสีก็ถลอกเด้อวะคิดในใจนะเพราะมันดังแรง
จ้ะ
บัดนี้รถก็สะบัดไปเลยเด้จนตกใจ บัดรถมาจอดแล้วลงไปเบิ่งรถเจ้าของบ่เป็นอิหยังคันที่เป็นเป็นรถเก๋งสีดำอีกคันหนึ่งต่างหากที่เป็น
อืม
รถคันนี้บ่เป็นก็เลยพากันเว้ากันอยู่ว่าสิแม่นปู่เพิ่นนำคุ้มครองเดะเนาะซั้นดอกเพราะว่า ให้ว่าจนจนรถ ตู้สะบัดซ้ายเลยแหมสะบัดบึบจั่งซี้เลยนะตกใจพากันตกใจบักคัก
ค่ะ
คิดเบิ่งว่าตั้งกล้องนำบ่ทันพู้นล่ะปู่กับโชเฟอร์เพิ่นลงไปเบิ่งว่ามีอิหยังเกิดขึ้นบ่นะบ่มี
อืม
รถก็ก็บ่มีสีถลอกอิหยังจักอย่าง แต่ว่าคันที่เป็นผั้นไปเป็นรถเขาเจ้าพู้น
อืม
ก็ยังว่าเอ้า ที่จริงแล้วรถคันรถตู้คันของไทเฮาขี่ไปนี่มันรถคันใหญ่กว่าคันของเขาเจ้าเนาะมันรถสิบล้อกระจกเขาสวกออกมาเนาะ ก็นึกว่าแม่นรถไทเฮาล่ะแต่ว่ารถก็จนว่าอั่นส่ายสะบัดพู้นล่ะ
จ้ะ
แต่ก็บ่มีอิหยังเกิดขึ้นก็ไปรอดปลอดภัยดี
จ้ะ อืมทะเบียนรถบ่เนาะทะเบียน
ทะเบียน ทะเบียนรถล่ะคือจื่อบ่ได้แท้แต่ว่าจื่อได้ตั้งแต่มันว่ามันออกนอยไปแล้วว่าซั้นนะเขาเจ้าว่ามันออกนอยไปแล้วจ้ะ
อ๋อ ออกฮานอย
ทะเบียนรถตู้แม่นบ่ค่ะ
จ้ารถตู้นั่นสี่ อั่น แปดห้าสี่หกรึจั่งใดนี่ล่ะ จื่อบ่ได้ปานใด
ก็เหตุการณ์ก็มีแต่ตอนขาไปบ่ค่ะขากลับ
มีแต่ขาไปจ้ะ ขา ขากลับนี่ ปู่เพิ่นก็มาพาแว พาแว อั่น
โคราช
ปู่เพิ่นก็พาแวโคราช แล้วก็ปู่เลาก็ไปบาลำไว้หั้น ถ้าเกิดเลขแตกเลาก็สิพาทีมงานไปลำ เจ๊ตู่ก็สิได้ลำนำ
ค่ะ
ก็สิได้ลำนำกันหลายคนอยู่ ถ้าเกิดเลขเลาแตกเลาไปบาไว้เนาะ เลาไปขอแม่ย่าโมไว้ให้ลูกให้หลานได้ แต่ว่าคิดเบิ่งจักสิได้บ่ได้ดอก ทางใดโทรมาก็มีแต่ว่าบ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว
ซื้อบ่ได้แล้ว
ซื้อบ่ได้แล้วว่าซั้นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่ามันก็บ่ทันได้ใกล้มื้อดอก ห่าเที่ยจั่งใดจั่งหนึ่งก็จั่งค่อยว่ากันใหม่
อืม
ได้ อั่น เท่าใดเกาะ อั่น หกหกนี่เต็มแล้วเพิ่นว่า ซื้อบ่ได้แล้วเพิ่นว่า
อืม
จักบาทแม่นซื้อได้เขาก็มาคืน ซื้อเงินสดไปเขาก็เอาเงินมาคืนว่าซั้นเขาเจ้าเว้า
จ้ะ
อือ มันก็เลยคาราคาซังอยู่ เอฟ ซี ก็ว่าสิซื้อบ่ได้ แต่ซุมได้ลอตเตอรี่ไปก็หลายอยู่ดอก แต่เดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่หกหกเขาก็ว่าตั้งว่า อั่น สามร้อยบาทคู่หนึ่ง
อืม
มันขึ้น
ขึ้นปานน้ำแกงตัวนี้เนาะ
อืม แต่ว่าเจ๊ตู่นำตั้งแต่เขามาเปิดแผงงะออกที่แรกสิบ้ใบจวดจาดไว้หมด
โอ เอาเจ๊ตู่
หมู่ญาติไปผู้ละห้าใบ ผู้ละสองใบ
เจ๊ตู่มาแบ่งหมู่ตัวบัด
แบ่งบ่ได้ มัน
ได้แล้วครับเอาออกมาเบิ่งนะครับ
ให้ได้
โอ้เจตูเพิ่นจัดแล้วตัว
ให้ได้นำ
นะครับ
นี้
จัดแล้วให้ได้นำหมู่แหน่ เดี๋ยวใส่ล่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่า อั่น เจ๊ตู่ตั๋ว เอ้า เว้าสู่ฟังล่ะ เอาให้เพิ่นเบิ่งโลด เอ้า
จักใบละหกหกเจตู้
หกหกห้าใบบ่นั่นรึแม่นเขาลักเอาแล้ว <laughs> ครบห้าบ่ใบใบนี้บ่แม่นเด้
ครบอยู่ครบอยู่
ครบอยู่แม่นบ่
อย่าว่าได้อันนี้ลายมือเด้อ
จ้า ได้อยู่หกหกน่ะได้อยู่
ค่ะ
วัดจ้า
ไปผ่าไหมอีกดีกว่า ผ่าไหม
อืมผู้ได้ตาผ้าไหมติค่ะ
จ้าปู่ ปู่ก็อยู่นี่ล่ะจ้า ชื่อว่าจั่งใดน้อค่ะ
ประคองจ้า
ประคองโอนเงินมาแล้วหนึ่งพันบาทเนาะค่ะเนาะ
โอ้ของเจตู่จัดแล้วเด้อค่ะ
จ้า
จ้า สาธุบุญนำเด้อค่ะเด้อ
จ้า
จ้าสาธุ
แค่นี้
สาธุ
แค่นี้ละจ้า
จ้า
กระถือกระถือนิดหน่อย
จ้า สาธุค่ะ
จ้าจ้า
อันนั่นล่ะ ซื้อตั้งแต่มื้อ มื้อ อั่น เพิ่นเปิดแผงปึ๊บออกเพิ่นว่าเจ้าโตใด หกหกว้าย ข้อยว่าสิเอาไว้อยู่แหมว่าซั้นว่า
เออผู้เจ้าของแผงก็ได้
มีสิบใบ จ่ายเงินพันหนึ่งแล้วก็ย่างขึ้นรถเลยโก้เป็นตาหน่าย
ค่ะ
เขาเหลียวนำก้นเทอเลอเขาว่าเอ้า
อืม
ข้อยฮ้องก็เปิดแผงแหมว่าซั้นว่า เจ้าซื้อเอาใหม่เจ้าขายอยู่ซั้นดอก
อืม
เขาเจ้าเลยหัวขวน จั่งใดจั่งมาพ้อว่าซั้นว่า
หกหกเดี๋ยวนี้บ่มีขายแล้ว
บ่มีโชคดีซื้อไว้แต่เนิ่นก็เลยได้
เอาผู้ใดเห็นอยู่ไสก็สิเป็น
ที่บอกสาว
ครับขอบคุณเจตูหลายๆนะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเจ๊
จ้าขอบคุณเด้อจ้าเด้
ค่ะขอบคุณค่
ตู่พารวย
อทุกช่องเด้อ
ะ
นะคะ
จ้าเด้ออัน
ฝากติดตามเจตู
ขอบคุณนะครับ
จ้าอันนี้ก็ฝากติดตามช่องเก๊ตู่พารวย
อาฝาก
ช่องน้อยๆเด้อจ้าเด้อแต่ว่าก็เกาะติดปู่นาคเลาไปนี่ล่ะ ให้พี่น้องคันอยากรู้การเคลื่อนไหวก็ติดตามเจ๊ตู่พารวยเนาะจ้าเนาะจ้า
จ้า
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
เด้อค่ะเด้อสาธุให้โชคๆมั่นๆสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้
คุณค่ะ
สาธ
อสาธุ
สาธุค่
ุ
จ้า
ะ
เด้อค่ะเด้อถามเจตูได้ติดตามเจตูได้ค่ะ
โทรมาหาก็ได้จ้าโทรมาหาเจตู่ก็ได้เด้อจ้าเด้อ
ค่ะโทรมาหาเจตูรอดเด้อผู้ใดมีเบอร์เจตูแล้วไปเนาะ
บ่มีเบอร์บ่เบิ่งสิเอาเบอร์ให้เบิ่งเพื่อถ้าถ้าเที่ยมีธุระ
ค่ะบ่มีเบอร์กะ จ้า
บางทีโทรมาหาปู่บ่รับ ปู่เลาก็สายหลายค่ะ สายเลาหลายหลาย
ถ้ามาแต่จากกรุงเทพเทพแล้วปู่ก็บ่มีเวลาพักผ่อนเลยเนาะค่ะ
บ่บ่ค่ะ อันคนอัน
ทรงปู่บ่สบายอยู่
สายบุญเพิ่นหลายแหม
ไปห้องก็ได้
จ้ะ
จ้าสายบุญเพิ่นหลาย
จ้า เอาเจตูสิฝากเบอร์
เออจั่งค่อยนั่นก็ได้ จั่งค่อยฝากก็ได้ดอกนั่น
เอาเจตุ
เอา
หาเบอร์บ่พ้อบัดยามสิฝากพี่น้อง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาให้เพิ่นดอก
เออเอา
อืม
เอาให้เพิ่นแหน่เด้อ
จ้า